ข้อสี่นะครับขอให้สรรพากรตรวจสอบรายได้ จากกิจการฮาลาลเรื่องการชำระภาษีนิติบุคคลย้อนหลังด้วยนะครับและภาษีบุคคลธรรมดา ตามข้อหนึ่ง ข้อสองและข้อสามนะครับนับตั้งแต่พรบส่งเสริมกิจการอิสลามปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับอันมีสภาพบังคับใช้เป็นต้นมานะครับจนถึงปัจจุบัน จึงเรียนมาเพื่อโปรดพิจารณาและแจ้งผลดำเนินการกลับมาภายใน สิบห้า วันทำการนะฮะ โดยจะให้ข้าพเจ้านายประพันธ์กิติฤทธิกุลมารับเอกสารเองที่นี่นะครับหรือจะจัดส่งไปทางไปรษณีย์นะครับให้ที่คุณประพันธ์กิติฤทธิกุลนะครับบ้านเลขที่ หนึ่งสามสี่ทับสี่ ถนนวรจักรแขวงบ้านบาทเขตคลองปากกรุงเทพหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์นะครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก ห้า สอง แปด เจ็ด เก้านะครับ ขอแสดงความนับถืออย่างสูงนะครับนายประพันธ์กิติฤทธิกุลนะครับองค์กรปกป้องพระพุทธศาสนาเพื่อเสรีภาพนะครับนี่คือเอกสารแล้วก็นอกจากนั้นจะมีลายเซ็นของภาคประชาชนมาบางส่วนนะครับที่มานี่ครับแค่บางส่วนนะฮะอีกประมาณเกือบยี่สิบท่านนะครับที่ต้องการทราบความ ให้ตรวจสอบสี่เรื่องนี้นะครับ เพราะงั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งถ้าเกิดเป็นเอ่อเอ่อทางทางเจ้าที่มารับนะฮะ สิ่งที่เราเป็นห่วงมากก็คือว่าการอ้างว่าศาสนาเนี่ยเราสามารถจะเก็บอะไรก็ได้หมดเลยเหรอนะครับเรื่องนี้น่าเป็นห่วงมากนะครับเพราะว่าถ้าอ้างศาสนามันจะต้อง อย่างสถานพุทธเนี่ยก็คือเป็นเงินบริจาค อันนี้มันชัดเจนแล้วแต่ความสบายสมัครใจแต่ตอนนี้มันมีการอ้างศาสนาอิสลามเนี่ยแต่ไปเอาเอ่อเจ้าที่รัฐของเราฮะที่อยู่กระทรวงสาธารณสุขหน่วยงานอย.บ้างเจ้าที่รัฐที่อยู่กระทรวงพาณิชย์บ้างอยู่กระทรวงเกษตรบ้างไปช่วยเชียร์ให้ผู้ประกอบการไทยที่ไทยที่มาติดต่อเนี่ยให้ทำการฮาลาลด้วย นะครับแล้วไปเชียร์ว่าถ้าติดแล้วสามารถจะส่งออกประเทศโลกสิบได้ มันเป็นการเชียร์เพื่อทำธุรกิจ ซึ่งมันไปแล้วผู้ประกอบการไทยหลายหลายจำนวนมากก็เข้าใจว่าเป็นของภาครัฐคิดว่าจะเหมือนอย.คือเงินเข้าหลวงแต่ในทางปฏิบัติเนี่ยเชียร์แล้วเงินไม่ได้เข้ารัฐบาลไทยสักบาท ใช้พื้นที่ของ ราชการไทยใช้เจ้าที่ของราชการไทยแต่เชียร์แล้วเงินเข้ากิจการอิสลามเฉพาะกลุ่มเดียว เงินจำนวนมหาศาลนี้นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เราต้องการ ให้ชี้ให้ให้สรรพากรตรวจสอบเรื่องนี้ว่าคำว่าอ้างว่าศาสนาแล้วไม่ต้องเสียภาษีเลยเหรอเนี่ยเมื่อมีการเก็บเงินด้วยค่านู้นค่านี้มากมายเลยบางบริษัทเสียค่าปรับเป็นหลักเกือบสิบล้านร้อยล้านก็มีนะครับนะเรื่องนี้เรื่องใหญ่แล้วนอกจากนั้นนะครับก็คืออีกเรื่องนึงที่เราสงสัยมากก็คืออย่างในกรณีของสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติอย่างเงี้ยครับเป็นเจ้าที่รัฐเหมือนกัน แต่ก็จะเสียเงินค่าภาษีบุคคลธรรมดาเหมือนกัน นะฮะซึ่งก็เป็นองค์กรศาสนาเหมือนกันแต่กรรมการการอิสลามเนี่ยเขาก็ก็อ้างว่าเป็นศาสนาแต่เขา
เห็นไหม
เสียไหมนะฮะตรวจสอบไหมแล้วตรวจสอบมาอย่างไรบ้างนะครับก็อยากให้ตรวจสอบย้อนหลังเลยนะครับว่าเสียรายได้บุคคลธรรมดาไหม นะครับตามสิ่งที่เรียกร้องไว้นะครับที่ให้ช่วยตรวจสอบตรวจสอบนะครับ เพราะงั้นก็จึงเรียนมาเพื่อให้ช่วยดำเนินการนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะวันนี้ก็ขออนุญาตรับไว้ก่อนนะคะ ค่ะแล้วแล้วจะส่งเรื่องต่อให้กับหน่วยงานที่ตรวจสอบเขาก็จะทำหนังสือตอบกลับไปค่ะ
เราขอไว้สิบห้าวันทันไหม
สิบห้าวัน
มันไม่รับปากไม่
ครับ
เพราะเรา
ได้
<laughs> อย่างน้อยเนี่ยจะต้องมีหนังสือชี้แจงว่าอยู่ขั้นไหนยังไง
เพราะว่าการตรวจสอบต้องต้องรอบคอบ คือการตรวจสอบเนี่ยแล้วยิ่งยิ่งเป็นหน่วยงานใหญ่ๆที่มันมีผลกระทบกับผู้ผู้ประชาชนจำนวนมากอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องตรวจสอบให้ละเอียดรอบคอบ
คืออย่างน้อยควร
แต่นี้มันมันนานมากแล้วครับ
ที่ฮาลาลนี่
ถ้าเก้าเดือนแล้วยังไม่ตรวจสอบครับที่ผ่านมา
มีมายี่สิบปีนะ
นานมากเลย
ยี่สิบปีไม่เสียภาษีนี่ผมก็ไม่เข้าใจว่าสรรพากรไปนั่งหลับอยู่ที่ไหน
ทำงานหรือเปล่า ครับ
ไม่ไม่ค่ะ เราเรามีภารกิจเยอะมากเลยนะคะกรมสรรพากร
คืออย่างนี้มันต้อง
โอ้
ค่ะแต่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 
แต่เป็นหน้าที่นะครับขอขอโทษครับขอโทษครับสรรพากรก็เป็นหน้าที่ของท่านอยู่แล้วครับที่เก็บภาษีใช่ไหมครับ
แต่ ค่ะ
จริงๆเรื่องการ
แต่ทำไมไม่เก็บองค์กรนี้ครับ
จริงๆอ่ะเอ้รายใหญ่มันต้องมาก่อนนี่คุณไปเก็บนี่การค้าทางอิเล็กทรอนิกส์ขายผ่านออนไลน์คุณทำแล้วนะเออแต่นี่มันยี่สิบกว่าปีมาแล้ว
เออมัน
แล้วถ้าที่รู้เนี่ยไม่มีฐานภาษีด้วย
อืม คือคือเนื่องจากว่าเรื่องนี้มันกระทบกับคนทั้งประเทศเลยนะฮะตอนนี้ทุกคนเนี่ยจะเดินเข้าเซเว่นเนี่ย
เราซื้อของแพงเราไม่จำเป็น
ซื้อของต้องแพงขึ้นหมดเลยหยิบไมโลก็เสียค่าธรรมเนียมฮาลาลหยิบโอวัลติน
ในครัวไปดูในครัวแล้วกัน
ของกินของใช้ทุกอย่างนะฮะ
เออกะปิน้ำปลาแทบจะหมดแล้ว
แล้วประเทศไทยเราเป็นเมืองพุทธแต่การต้องมาเสียเงินค่าส่วยให้อิสลามทั้งหมดเนี่ยเราเจ็บปวดอยู่แล้วอยู่ๆเราต้องซื้อของแพงขึ้น
ซีองซีอิ๊ว คือเนี่ยเราเสีย
แล้วปรากฏว่าไม่เสียภาษีอีกเนี่ยยี่สิบกว่าปีผ่านมาเนี่ยเราเจ็บปวดมากครับถึงต้องการให้เคลียร์ว่าสรรพากรทำอะไรอยู่
เราเสียแวตเจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วเราต้องบวกที่ฮาลาลอีกสิบเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าเนี่ย
เราก็จะรู้ว่า พวกนี้เขามาอาศัยเราเขาใหญ่กว่าเราไปยังไง
เออ
เขามีกฎหมายอะไรฮะเขาไม่ได้สร้างชาติสร้างแผ่นดินให้เรานะ
ให้เขา ให้เขากฎหมายปกครองเรา
เราต้องถือว่าเขาเป็นกบฏนะ
เออถ้าไม่ถ้าไม่ทำอะไรนะครับทำไมเขาเขามาอยู่เหนือรัฐกฎหมายไทยอ่ะ
มันเป็นเรื่องจริงนะ คือพวกเราตอนนี้เราจะเอากฎหมายมาเล่นตรงนี้
ครับ
พวกนี้จะโดนเราจับ
คือไม่
แน่นอนนะ
คือไม่น่าเชื่อว่าสรรพากรจะปล่อยปละละเลยได้ขนาดนี้
ครับ
เรื่องใหญ่ขนาดนี้ปล่อยปละละเลยเพราะฉะนั้นคุณคุณเอาเวลาไปเฝ้าร้านก๋วยเตี๋ยวได้
มันสูญเสียประโยชน์อย่างมากครับ
อืม
แปลกไหม